ตำนานราชวงศ์สิงหนวัติผู้สร้างเมืองโยนกนครชัยบุรีราชธานีศรีช้างแสนจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเริ่มจากที่สิงหนวัติราชกุมารโอรสพระองค์ที่สองของพระเจ้าเทวกาลแห่งนครไทยเทพหรือเมืองราชคฤห์ได้เสด็จพร้อมด้วยพระราชคณิษฐารับพระราชทานข้าวของสมบัติรีพลมนตรีคนครัว100,000แล้วเสด็จออกจากเมืองราชคฤห์เมื่อพุทธศักราช 430 ข้ามแม่น้ำสารภูมิหรือแม่น้ำคงคาสารวินไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ทั้งสองพระองค์พร้อมด้วยไพร่พลนับแสนชีวิตเดินทางหาที่ตั้งหลักแหล่งราว4 เดือนก็ถึงบริเวณที่ราบลุ่มอุดมสมบูรณ์อยู่ห่างแม่น้ำโขงประมาณ 5,000 วาหรือราว10 กิโลเมตรบริเวณนี้เป็นแคว้นของเมืองสุวรรณโคมคำมาก่อนครั้งนั้นปรากฏพญานาคชื่อว่าพันธุนาคราชผู้อยู่รักษาดินแดนแห่งนี้ได้พบเห็นหมู่ชนเป็นอันมากด้วยความแปลกใจจึงเนรมิตตนเป็นพราหมณ์แล้วเข้ามาถามเจ้าสิงหานวัติกุมารหัวหน้าของกลุ่มคนเหล่านั้นว่าท่านเป็นลูกใครหรือมาจากเมืองใดกันแล้วมาด้วยเหตุอันใดเจ้าสิงหานวัติกุมารเห็นว่าพราหมณ์ผู้นี้เป็นคนในพื้นที่จึงให้ความเคารพเหมาะสมกับฐานะแล้วกล่าวด้วยอัธยาศัยดีถ่อมตนว่าเราเป็นลูกกษัตริย์องค์หนึ่งชื่อว่าเทวกาลเจ้าเมืองราชคฤห์มาที่นี่เพื่อแสวงหาที่สร้างบ้านแปลงเมืองอยู่พันธุนาคราชจึงเกิดถูกชะตาและประทับใจในกิริยาต่างๆจึงมีใจอนุเคราะห์แนะนำให้เจ้าสิงหานวัติกุมารตั้งเมืองอยู่บริเวณนี้บ้านเมืองจะเจริญรุ่งเรืองพวกข้าศึกใหญ่น้อยจะเข้ามาตีได้ยากและขอให้มีเมตตาบารมีแก่คนและสัตว์ทั้งหลายสิงหานวัติราชกุมารรู้สึกพึงพอใจในที่ทางแห่งนี้มากค่ะแต่ที่ทางนี้ก็มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือเป็นที่ราบลุ่มหลังจากนั้นสิงหานวัติราชกุมารก็ถามพราหมณ์ผู้นั้นว่ามีนามว่าอะไรพราหมณ์ที่เป็นพญานาคจำแลงมาจึงตอบไปว่าเราชื่อพันธุพราหมณ์อยู่รักษาอาณาบริเวณนี้มาตั้งแต่ต้นเมื่อพูดจบอยู่ดีๆพ่อพราหมณ์เจ้าถิ่นก็เดินชิ่งหนีไปเจ้าสิงหานวัติกุมารก็แปลกใจอยู่ดีๆก็มายกที่ให้พระองค์สร้างเมืองแล้วก็เดินลับตาหายไปจึงใช้ให้บ่าว7 คนตามไปสะกดรอยดูตามไป2 กิโลเมตรพราหมณ์ผู้นี้ก็หายไปโดยพิสดารเมื่อถึงตอนกลางคืนนาคพราหมณ์ที่รู้ความหนักใจเรื่องประเด็นที่ราบลุ่มนั้นจึงได้กลายร่างเป็นพญานาคแทรกตัวลงดินแล้วยกพื้นดินขึ้นเป็นขอบเขตลดหลั่นทำแนวเมืองกว้างด้านละ6 กิโลเมตรจริงๆในบันทึกเขียนเป็นวานะคะแต่แอดมินนำมาแปลงเป็นกิโลเมตรให้หมดท่านผู้ชมจะได้นึกภาพกันง่ายขึ้นโอเคตัดกลับมาค่ะพอรุ่งเช้าเจ้าสิงหานวัติกุมารตื่นขึ้นมาถึงกับตกใจ จากพื้นดินที่ราบลุ่มต้องใช้กำลังคนขุดก่อสร้างนับเดือนนับปีกว่าจะเป็นรูปเป็นร่างผังเมืองขึ้นมาได้ก็กลับเสร็จสิ้นอย่างพิสดารเจ้าสิงหนวัติกุมารเห็นเช่นนั้นก็มีใจชื่นชมยินดีจึงให้พราหมณ์อาจารย์ผู้ติดตามมาทำนายจับยามสามตาดูว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นพวกพราหมณ์อาจารย์บอกว่าเป็นฝีมือของพญานาคแสดงอิทธิฤทธิ์สร้างขึ้นหลังจากนั้นเจ้าสิงหนวัติกุมารจึงตัดสินใจสร้างเมืองลงที่นี่ค่ะและเมื่อได้สร้างเมืองเสร็จแล้วพราหมณ์อาจารย์จึงนำเอาชื่อพญานาคพันธุและเจ้าสิงหนวัติกุมารมารวมกันตั้งเป็นชื่อเมืองว่าเมืองนาคพันธ์สิงหนวัตินครเจ้าสิงหนวัติกุมารได้เป็นเจ้าเมืองนาคพันธ์สิงหนวัตินครแล้วก็ได้แผ่บารมีรวบรวมหัวเมืองน้อยใหญ่รอบบริเวณมาเข้าด้วยกับพระองค์ทั้งสิ้นจากนั้นภายในเวลา3 ปีพระองค์ได้สั่งสมกำลังไพร่พลขึ้นเป็นอันมากทั้งทหารกล้าฝีมือดีบ้านเมืองของพระองค์ในตอนนั้นเรียกได้ว่าทหารคับเมืองจากนั้นพระองค์ก็ยกทัพไปปราบขอมที่กำลังแผ่อิทธิพลเหนือบริเวณโดยรอบจนได้รับชัยชนะต่อพระยาขอมเมืองอุโมงคะเสลานครหลังจากตั้งเมืองได้แค่5 ปีเจ้าสิงหนวัติกุมารก็ปราบได้ทุกทิศล้านนาไทยทั้งมวลอำมาตย์มนตรีและพราหมณ์ทั้งหลายก็พร้อมกันราชาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์ผู้เป็นมหากษัตริย์ซึ่งเป็นอิสระไม่ขึ้นกับใครมีชื่อว่าเจ้าพระยาสิงหนวัติราชกษัตริย์เจ้าตั้งแต่นั้นมาพระองค์ถือเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์สิงหนวัติเป็นกษัตริย์ที่เป็นกษัตริย์เหนือแว่นแคว้นอื่นเสียดายก็แต่ว่าเรื่องของท่านเป็นแค่ตำนานปรัมปราที่เล่าต่อกันมาเท่านั้นค่ะด้วยในยุคนั้นเนี่ยการจดบันทึกยังทำกันขึ้นมาน้อยมากถัดจากรัชกาลของพระองค์กษัตริย์องค์ต่อมาคือโอรสที่มีพระนามว่าพญาพันธนติถัดจากพญาพันธนติก็คือพญาอชุตตราชและเมืองนี้ก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นโยนกนครชัยบุรีราชธานีศรีช้างแสนพญาอชุตตราชขอนางปทุมวดีจากกัมมโลฤาษีมาเป็นมเหสียุคนี้มีการสร้างพระธาตุดอยตุงและพระธาตุดอยกู่แก้วค่ะถือเป็นยุคที่สำคัญและเจริญรุ่งเรืองทางพุทธศาสนาอีกยุคหนึ่งต่อมาค่ะหลังจากสิ้นรัชกาลกษัตริย์องค์ต่อมาคือพญามังรายนราชโอรสชื่อชัยนารายณ์พระองค์ทรงไปตั้งเมืองใหม่ชื่อชัยนารายณ์เมืองมูลเพื่อแสดงถึงบุญญาธิการต่อมาโยนกนครชัยบุรีราชธานีศรีช้างแสนก็มีกษัตริย์ปกครองต่อๆกันมาจนถึงพุทธศักราช 1469 จึงเสียแก่พระยาขอมแห่งเมืองอุโมงคะเสลานครคู่ปรับคู่แค้นของเมืองโยนกกษัตริย์ของเมืองโยนกถูกยึดอำนาจและขับให้ไปอยู่ที่เวียงสีทวงที่นั่นพระองค์พังที่ทรงมีเชื้อสายราชวงศ์สิงหนวัติมีโอรสที่เก่งกาจนามว่าพรหมกุมารเมื่อทรงพระชนมายุเพียงแค่16 ปีก็เสนอให้พระราชบิดาแข่งข้อต่อขอมและพระองค์ตั้งตัวเองเป็นแม่ทัพเข้าต่อสู้กับพวกขอมจนสามารถขับไล่ขอมไปทางใต้จนถึงเขตเมืองลวรัตน์พระองค์พังได้กลับเป็นกษัตริย์ในโยนกนครชัยบุรีราชธานีศรีช้างแสนอีกครั้งหนึ่งในปีพุทธศักราช 1480 พรหมกุมารผู้เก่งกล้าในสงครามสู้รบกับขอมตั้งแต่อายุเพียงแค่16 ปีจนขอมต้องยอมแพ้ถอยออกไปจากดินแดนต่อมาพระองค์ก็ได้ไปตั้งเวียงชัยปราการผู้คนเรียกขานพระนามว่าพรหมราชพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ครองเมืองนี้จนสิ้นรัชกาลพระราชโอรสคือพระชัยสิริก็ได้ครองเมืองต่อมาเมื่อถูกทัพขอมคุกคามเข้ามาอีกรอบพระชัยสิริเห็นจะต้านทัพขอมไม่ได้เหมือนในครั้งยุคพระราชบิดาก็พาชาวเมืองอพยพหนีไปเมื่อพุทธศักราช 1547 แล้วเสด็จลงไปทางใต้ตั้งเมืองอยู่ที่เมืองกำแพงเพชรส่วนบรรดาญาติวงศ์ของพระองค์ที่สืบเชื้อสายจากพระองค์พังก็ยังคงครองเมืองโยนกนครชัยบุรีราชธานีศรีช้างแสนต่อมาและมีกษัตริย์ปกครองเมืองสืบต่อมาจนถึงสมัยของพระองค์มหาชัยชนะและในปีพุทธศักราช 1558 ชาวเมืองจับปลาไหลเผือกยักษ์ได้จากแม่น้ำกกบางสำนวนบอกว่าเป็นปลาตะเพียนเผือกยักษ์ค่ะชาวบ้านที่เห็นว่าปลาที่จับได้นี้มีลักษณะแปลกๆอยู่ก็มีค่ะแต่ก็ไม่สามารถต้านทานความอยากกินได้ค่ะตามตำนานก็ได้เล่าว่าได้จับปลาเผือกตัวนี้ตัดเป็นส่วนๆด้วยขนาดที่ใหญ่กว่าปกติทำให้เนื้อของปลาแบ่งกินกันได้ทั้งเมืองเมื่อกินกันเสร็จแล้วในกลางคืนวันนั้นโยนกนครชัยบุรีราชธานีศรีช้างแสนก็ล่มสลายลงกลายเป็นหนองน้ำใหญ่ในตำนานก็ไม่ได้บอกค่ะว่าเป็นฝีมือของภัยธรรมชาติหรือเป็นฝีมือของใครบอกแค่ว่ารุ่งเช้าเมืองนั้นก็ได้จมอยู่ใต้บาดาลชาวบ้านที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้ได้พากันไปรวมตัวหลายชุมชนและได้คัดเลือกหัวหน้าคนใหม่มีนามว่าขุนลังการต่อมาก็ได้สร้างเวียงพฤกษาขึ้นที่ริมแม่น้ำโขงฝั่งตะวันตกและอยู่ทางตะวันออกของเวียงโยนกเดิมซึ่งถ้าถามแอดมินว่าเรื่องมันคุ้นๆไหมเหมือนบางฉากบางตอนจะคล้ายละครดังเมื่อก่อนเรื่องนาคีค่ะซึ่งแอดมินก็ต้องบอกว่าแอดมินก็คิดแบบนั้นเหมือนกันค่ะโอเคค่ะและนี่ก็เป็นอันจบราชวงศ์สิงหนวัติในอำนาจทางการปกครองอาณาจักรอันยิ่งใหญ่จบไปแบบงงๆนะคะก็เพราะเป็นตำนานก็ต้องทำใจนิดหนึ่งค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามและรับชมหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ